ในช่วงที่เราต้องต่อสู้กับวิกฤตโควิด-19 นี้ เมื่อวัคซีนมาถึงท่านแล้ว ร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนกันนะครับ
7 ข้อปฏิบัติก่อนฉีดวัคซีนโควิด -19 ใครที่จองฉีดวัคซีนโควิด -19 กันไปแล้ว Chiang Mai News มี 7 ข้อปฏิบัติก่อนฉีดวัคซีนโควิด -19 มาฝากกันครับเผื่อใครที่มีผู้สูงอายุที่บ้านมาเตรียมตัวไปพร้อมกันเลยครับสำหรับการเตรียมตัวกระทรวงสาธารณสุขมี 7 ขั้นตอนแนะนำดังนี้ 1. 2 วันก่อนและหลังฉีดวัคซีนให้งดออกกำลังกายหรือยกน้ำหนักและนอนหลับให้เพียงพอ 2. วันที่ฉีดวัคซีนควรกินน้ำอย่างน้อย 500-1,000 ซีซี งดชากาแฟหรือของที่มีคาเฟอีนรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยครับ 3. แนะนำฉีดแขนข้างที่ไม่ค่อยถนัดหรือหลังฉีด 2 วันอย่าใช้แขนข้างนั้นอย่าเกรงยกของหนักด้วยครับ 4. หลังฉีดแล้วเจ้าหน้าที่จะรอดูอาการในบริเวณที่ฉีดอย่างน้อย 30 นาที 5. ถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อยมากจนทนไม่ไหวสามารถกินยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัมครั้งละ 1 เม็ดซ้ำได้ถ้าหากจำเป็นให้ห่าง 6 ชั่วโมงห้ามกินยาพวกบรูเฟน อะโคเซีย เซเรเบกเด็ดขาด 6. การฉีดวัคซีนโควิด -19 ควรห่างกับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อย่างน้อย 1 เดือน และ 7. ถ้ากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ก็ให้กินยาตามปกติแต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วให้กดนิ่งตรงตำแหน่งที่ฉีดต่ออีก 1 นาทีขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระทรวงสาธารณสุขครับทั้งนี้ใครที่ลงทะเบียนแล้วกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันหมอพร้อมครบแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อนเตรียมร่างกายให้พร้อมกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันเลยครับช่วงนี้อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาหมั่นล้างมือแล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน
ความปลอดภัยนี่ผมคิดว่าสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือฉีดแล้วตายไหมยืนยันไม่มีนะครับทั่วโลกฉีดไปมากกว่าพันล้านโดสไม่มีตาย อันที่สองคือมีฤทธิ์ข้างเคียงที่รุนแรงไหมที่เรากลัวกันอย่างที่ยินข่าวคือเรื่องของลิ่มเลือดผมย้ำนะครับว่าจากข้อมูลที่องค์การอนามัยโลกเปิดเผยให้ดูนะครับว่าคนไข้หลังฉีดวัคซีนเนี่ยเช่นของแอสตราเซเนกาซึ่งมีรายงานเยอะที่สุดเนี่ยประมาณแค่1คนต่อล้านคนที่ฉีดวัคซีนนะครับเกิดลิ่มเลือด1คนต่อ1ล้านคนที่ฉีดวัคซีนซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับจากวัคซีนเนี่ยยืนยันนะครับว่าเรื่องความปลอดภัยสูงมากจริงๆและดีกว่าการที่ไม่ฉีดแน่นอนนะครับก็อยากจะย้ำอีกทีนะครับว่าท่านจะต้องช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองโดยการฉีดวัคซีนครับแต่หลังฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยต้องเรียนท่านตรงๆนะครับว่าไม่มีวัคซีนยี่ห้อไหนนะครับที่ได้ผล 100% ครับไม่มีครับมันผมนี้ก็อยากย้ำทีว่า1ท่านต้องฉีดวัคซีนครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในตัวท่านเองซึ่งถ้าท่านไม่ได้รับเชื้อหรือท่านไปแพร่เชื้อคนอื่นไม่ได้เนี่ยเป็นการช่วยปกป้องครอบครัวท่านปกป้องประเทศไทยด้วยครับ
และทุกคนจะได้กลับมามีชีวิตปกติโดยเร็ว ประเทศกลับมาเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปนะครับ